บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมเงินเข้าอีกแล้วนะคะสำหรับผู้สูงอายุได้เฮทั่วประเทศค่ะซึ่งวันนี้ในส่วนของการจ่ายเงินเป็นวงเงิน100ถึง250 บาทโค้งสุดท้ายจริงๆในการรับเงินเพิ่มอีก1เดือนจ่ายวันที่เท่าไหร่รับอย่างไรกรณีการจ่ายเงินกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ด้วยหรือไม่แล้วรัฐบาลจะมีการอนุมัติจ่ายต่อไหมสำหรับคุณผู้ชมที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและที่สำคัญค่ะผู้สูงอายุยังคงได้รับสิทธิ์ในการเปิดรายการรับเงินในเดือนกันยายนถึง2รายการ2เด้งด้วยกันกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้เดี๋ยวเราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่องหากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับบอกเล่าข่าวดีค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศจ่ายจริงโอนจริงตามนัดนะคะสำหรับเงินพิเศษให้กับผู้สูงอายุที่มีการอนุมัติไปก่อนหน้านี้เป็นระยะเวลา6เดือนสำหรับการรับเบี้ยผู้สูงอายุกว่า 10.95 ล้านคนซึ่งการจ่ายเงินก่อนหน้านี้มีการจ่ายเงินตกเบิกให้กับผู้สูงอายุไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะคุณผู้ชมแต่ยังคงเหลือสิทธิ์ในการจ่ายเงินโค้งสุดท้ายสำหรับผู้สูงอายุทั่วประเทศแต่ว่าการรับเงินน่าจะแบ่งออกเป็น2รายการนะคะก็คือในวันที่ 9 กันยายนเนี่ยจะเป็นการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุโดยกรมบัญชีกลางจะโอนเข้าในส่วนของบัญชีธนาคารให้แบบขั้นบันได600 บาทถึง 1,000 บาทตามช่วงอายุค่ะโดยสามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้แต่กรณีที่ผู้สูงอายุท่านไหนที่เคยได้รับในส่วนของโดยตรงกับเจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็รับเหมือนเดิมตามปกตินะคะและในส่วนของการจ่ายเงินขยับที่2คือรายการที่2หรือว่าโค้งสุดท้ายที่จะได้รับการโอนเงินก็คือวันที่ 19 กันยายนนี้ค่ะก็จะเป็นการจ่ายเงินให้กับผู้สูงอายุนะคะที่เป็นกรณีการจ่ายเงินช่วยเหลือพิเศษที่จะจ่ายเงินตามช่วงอายุนะคะ100 บาทถึง250 บาทเดือนสุดท้ายแล้วนะคะแบ่งเป็นการจ่ายเงินดังนี้ค่ะคุณผู้ชมตามช่วงอายุ 60 ปีถึง 69 ปีรับ 100 บาทค่ะ 70 ปีถึง 79 ปีรับอยู่ที่ 150 บาท 80 ปีถึง 89 ปีรับ 200 บาทแล้วก็ 90 ปีขึ้นไปรับอยู่ที่ 250 บาทค่ะซึ่งการจ่ายเงินจะเริ่มจ่ายในวันที่ 19 กันยายน 2565 นะคะกางกระเป๋ารอการโอนเงินแล้วก็เป็นโค้งสุดท้ายสำหรับการจ่ายเงินส่วนใครที่อยากทราบว่าครม.จะมีการอนุมัติเพิ่มไหมก็ต้องติดตามค่ะว่ารัฐบาลจะช่วยเหลือผู้สูงอายุในกลุ่มนี้เป็นกรณีเงินพิเศษเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรค่ะติดตามการประชุมครม.นะคะหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ค่ะสวัสดีค่ะ